สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง วันนี้ผมจะมาแนะนำดันใหม่ก็คือ Time Patrol นั่นเอง เพื่อนๆบางคนอาจจะเรียกดันหอคอย ดันลูปนรก หรืออะไรก็ตามแต่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆในคลิปนี้ครับ ดัน Time Patrol เนี่ยจะปลดล็อกเมื่อเราผ่าน quest ฆ่าบอสซาลามันเดอร์นะครับ วิธีการไปเนี่ยก็มาที่ผจญภัย มาที่แผนที่ด้านขวาล่างนะครับ อ่า แล้วเราก็เลือก Swamp Walls Republic เนาะ ก็คือเป็น map ใหม่ มาที่เมือง End Block ได้เลย ตอนที่เราผ่านบอสซาลาแมนเดอร์เนี่ย เจ้าเดวิชูริก็จะพาเรา warp มานะครับ แล้วก็แนะนำว่าเนี่ยจะมีแชร์ไว้รุ่นที่สองเพิ่มเข้ามาจะทำให้เราเก่งขึ้น โดยเราเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยเจ้า Clock Tower Manager ในการป้องกัน monster ที่หลุดเข้ามาจากช่องว่างมิตินะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็มาที่ Labyrinth Island นะครับ ก็จะเจอดัน Time Patrol ตรงนี้เนาะ ในดัน Time Patrol เนี่ยลักษณะของดันมันก็จะมีหลายเลเวลหรือหลายชั้นด้วยกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองไปชั้นล่าสุดก็คือชั้นสามเนาะ เมื่อเข้ามาในดันเจียนลักษณะมันก็จะเป็น หก ห้องด้วยกันนะครับ จะเห็นว่านี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีห้องตรงกลางที่เป็น Clock Tower Manager อยู่นะครับ อ่า แต่ละห้องเนี่ยก็จะมี monster ไม่เหมือนกัน แล้วก็บอสไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะบอสเนี่ยจะแบ่งตามอาวุธได้แก่มีด หอก ธนู คาถา ดาบมือเดียว และดาบสองมือ เป็น หก อันพอดีนะครับ ซึ่งแต่ละ ไอ ดี เนี่ยก็จะสุ่มลำดับบอสไม่เหมือนกัน ทีนี้เนี่ยเราก็จะมี quest แยกในดันนี้ด้วย ก็ดูที่ด้านซ้ายล่างได้เลย อย่างของผมเนี่ยก็คือกำจัดบอส Dagger ก็คือบอสมีดนะครับ ที่เลเวลสามเนาะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็เช็คด้วยนะว่าโอเค quest เราอยู่ที่เลเวลสามหรือชั้นสามนะครับ ก็มาดูด้านซ้ายบนว่าเราอยู่พื้นที่เลเวลสามตรงกันไหมนะ ถ้าไม่ตรงกันเนี่ยต่อให้ฆ่าบอสที่ถืออาวุธชนิดเดียวกัน แต่มันก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันคนละชั้นกันไง โอเค อย่าลืมเช็คตรงนี้ด้วยนะ ไม่งั้นเสียเวลาฟรีนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเช็คว่าตรงกันเรียบร้อยก็จะเริ่มลูปนรกได้นะครับ ก็คือแต่ละห้องเนี่ยจะมีเวลาตีมอนลูกน้องนะครับ สามถึงห้า นาที ยิ่งชั้นสูงเนี่ยก็ยิ่งใช้เวลานานนะครับ ของผมเนี่ยชั้นสามก็จะใช้เวลา ห้า นาทีนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยใช้เวลา สาม นาทีต่อห้อง เมื่อเวลาตรงนี้หมดเนี่ยบอสก็จะเกิดออกมานะครับ เราก็ต้องมาลุ้นว่าบอสนี้เนี่ยมันจะเป็นอาวุธอะไรนะ จะตรงกับ quest เราหรือเปล่า ถ้าไม่ตรงเราก็ต้องไล่ไปตามลำดับครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นลูปนรกเลย เพราะว่า quest แต่ละอันเนี่ยมันจะไม่นับย้อนหลังนะ ถ้าสมมุติว่าผมตีบอสมีดห้องหกเรียบร้อย แล้วมันขึ้น quest ถัดไปเป็นอาจจะเป็นดาบคู่อย่างเงี้ย ซึ่งดาบคู่ผมอาจจะตีไปแล้วที่ห้องห้า มันจะไม่นับให้นะ เราก็ต้องวนไปครับห้องละห้านาทีเนาะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นาทีจะถึงจะวนไปถึงห้อง ห้า อีกทีหนึ่ง แล้วก็ตีบอสดาบคู่นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วแต่ดวงครับ ยังไงก็ใช้เวลาแน่นอนนะครับสำหรับดันนี้นะฮะ เอ่อ เราก็จะได้สิ่งตอบแทนด้วยนะครับ ก็คือผงกาลเวลา แล้วก็เศษของยีเมียฮาร์ดเนาะ เราจะ drop อันนี้มานะ เศษยีเมียฮาร์ด อ่า แล้วก็อีกอันหนึงก็คือผงครับ The Sand of Time นะครับ ผงทรายกาลเวลา อันนี้เนี่ยก็ drop จากลูกน้อง เอาไป craft เป็น Manager Clock ได้ แล้วก็ เอาไป craft เป็น Wise Man Clock นะครับ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการทำ quest นะ เพราะฉะนั้นได้ผงทรายมาเนี่ยอย่าไปเอาไป craft นาฬิกาทรายหรืออะไรนะครับ เก็บผงไว้ครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องเอาไว้ผ่าน quest เนาะ เศษยีเมียฮาร์ดเนี่ยเอาไป craft เป็นกองยีเมียฮาร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแชร์ไว้รุ่นใหม่เลยนะครับนะลักษณะของแชร์ไว้รุ่นใหม่ก็จะประมาณนี้นะ อันแรกมันจะปลดตรงกลางให้เราก่อนนะครับ แล้วก็จะสามารถอัพ Sheer Force level ได้เนาะ จะเห็นว่าเราจะต้องใช้ Sheer Force Time Cylinder อันนี้ก็ drop จากบอสเช่นกัน กองยีเมียฮาร์ดนี่เราต้อง craft เองนะครับ โอกาส craft เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช้ สิบ อัน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างยาก ผม craft ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ อันไม่ติดเลยนะครับ อ่า เราก็จะอัพแชร์ไว้จากตรงนี้ได้นะครับ จะได้เก่งขึ้น แล้วก็อุปกรณ์ล้อมรอบตรงนี้เนี่ย มันก็จะปลดตามเลเวลนะ อันนี้ปลด เอ่อ quest ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ quest ที่ ยี่สิบหก อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า quest สี่สิบสอง วนๆไปจนถึง quest หกสิบหก เลยเนาะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ quest ที่ ยี่สิบเอ็ด เองนะครับ ก็เลยปลดได้แค่ตรงกลางอัน นอกจากตรง Sheer Force เนี่ย เราก็จะมีอัปเกรด force อ่ะ คลิกเข้าไปดูหน่อยนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ยผมเจอบอสคาถานะ แต่ quest ผมต้องการบอสมีดนะครับ ก็ต้องวนไปห้องหนึ่งนะครับ วนไปเนาะ อ่ะ มาดูอัปเกรด force กันก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีแต้มให้อัปเกรดด้วยเนาะ อย่างผมเนี่ยอัปเกรดไปทีหนึ่งนะ ก็เล่นสายเวทก็เพิ่ม Magic Attack ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อารมณ์คล้ายๆ buff guild นะ แต่อันนี้เป็น buff ของตัวเราเองนะครับ เพื่อนที่เล่นสายกายภาพก็อัพเปอร์เซ็นต์ Attack ก็ได้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆอัพไป ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวเราเก่งขึ้น อ่ะ ทีนี้เมื่อเราตีบอสเสร็จเนี่ย ไอ้เจ้ากำแพงที่กั้นไว้เนี่ยก็จะเปิดออกเนาะ เราก็ต้องไปคุยกับ เอ่อ Clock Tower ก่อน อ่ะ ก็คุยไป มันก็จะมีให้เลือกครับ ไปยังพื้นที่ถัดไปก็คือห้องถัดไปนะ วนตามเข็มนาฬิกานะครับ หรือจะอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันต่อก็คือห้องหกเหมือนเดิม หรือว่าไปยังเลเวลถัดไป ไอ้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราเคลียร์หกห้องไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะสามารถไปเลเวลที่สี่ได้เนาะ แต่ตอนนี้ quest ผมยังอยู่ชั้นสามอยู่เลยนะ เลเวลสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องวนพื้นที่ถัดไปก่อนนะครับ อ่า มันก็จะเปิดห้องหนึ่งให้ เราก็เข้าไปฟาร์มครับ เวลานับครับ ห้า นาทีตรงนี้ก็ฟาร์มไปครับ ก็สามารถปล่อยไว้ได้เลยนะ ห้า นาทีไปทำอย่างอื่นรอให้บอสเกิดนะครับ แล้วก็มาลุ้นเอาว่าจะเป็นบอสมีดหรือเปล่านะห้องนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับดัน Patrol ลูปนรกนะครับ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเข้าใจดันเจี้ยนนี้ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด Content เกี่ยวกับ Ragnarok Labyrinth NFT นะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเล่นเกมไม่เกลือไม่เกลือนะครับ เปลี่ยนคลาสสี่กันไวๆนะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ